อยู่ที่ไหนเป็นยังไงผมไม่รู้แต่ที่ผมเต็มเครื่องกระเบื้องแตกและดูแลเป็นอย่างดีนะครับสวัสดี FC คอบอลทุกท่านและสมาชิกในครอบครัวเทพบอลกันทุกคนเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างครับทั้งหน้าช่องและในครอบครัวเทพบอลเต็มเครื่องกระเบื้องแตกตามที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับมาครบจบในที่เดียวครับดอนคาร์เตอร์นะครับซาวฟอร์ดนะครับเอ็กเซเตอร์ซิตี้ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังสักตัวเดียวมาครบจบในที่เดียวมากกว่านี้มากกว่าหน้าช่องอย่างที่บอกไปครับเมื่อวานนี้ครับ1ชุดโครงการ1ตัวซุปเปอร์ VIP 1 VIP แตกกันอีกแล้วนะครับยินดีกับสมาชิกในครอบครัวเทพบอลทุกคนด้วยเมื่อวานนี้ใครที่ตามไปยินดีทุกคนจริงๆนะครับก็มาครบจบในที่เดียวอย่างที่บอกไปครับดูคลิปนี้อยู่ที่ไหนผมไม่รู้แต่ของผมของจริงนะครับในครอบครัวเทพบอลยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับเข้าฟรีด้วยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์มีคำอธิบายเล็กๆอยู่ทำตามนั้นนะครับคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันมารับแนวทางดีๆก่อนใครในทุกวันครับครบทุกคู่ครบทุกลีกอย่างแน่นอนบอลเล็กสเปคเราเลยนะครับเช่นวันนี้นะครับในวันพุธที่ 12 พฤศจิกายน 2568 บอลอาจจะดูเบาบางแต่อย่างที่บอกไปบอลเล็กสเปคเราคัดมาอย่างดี3ทีมหน้าช่องออเดิร์ฟเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันรับประกันผลกำไรให้เข้ามาในกลุ่มครอบครัวได้บอลรับมากกว่าหน้าช่องอย่างแน่นอนนะครับบอลเล็กบอลสดบอลเอเชียบอลยุโรปครบจบในที่เดียวนะครับก็ฝากทุกท่านไปด้วยเข้ามาเป็นเพื่อนกันในครอบครัวเทพบอลวันนี้คัดมาให้แล้ว3ทีมหน้าช่องครับจะเลือกเชียร์ทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับคู่แรกนะครับสำหรับออเดิร์ฟนะครับหน้าช่องในวันนี้ครับไปที่กระชับมิตรทีมชาติครับทีมชาติตุนิเซียครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติมอริเตเนียนะครับคู่นี้นะครับต่างประเทศมองว่าทางด้านของทีมชาติตุนิเซียครับเปิดบ้านได้เปรียบบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มก็ได้ครับ1ประตูยกเย้า2ประตูเฮเต็มๆนะครับแนวทางกระแสที่น่าไปวันนี้ผมชอบที่ทีมชาติตุนิเซียมากกว่านะครับเกรดฟุตบอลครับคุณภาพนักเตะตุนิเซียดูเหนือกว่าทางด้านของมอริเตเนียอยู่แล้วนะครับการเจอกันมาส่วนใหญ่ตุนิเซียนะครับมักเอาชนะได้ตลอดครับแล้วก็เป็นการชนะขาดด้วยผมมองว่านะครับเป็นเกมกระชับมิตรครับแต่วันนี้จัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนสำหรับตุนิเซียคิดว่าเปิดบ้านชนะได้ง่ายๆเลยครับ1ประตูไม่แน่ลุ้นแมตช์2ของพวกเขาฉะนั้นครับวันนี้เกรดบอลดูดีกว่าทุกๆอย่างเลยครับให้เลือกเชียร์ด้านของทีมชาติตุนิเซียไปไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่2นะครับยังอยู่ในศึกกระชับมิตรทีมชาติครับทีมชาติรัสเซียครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติเปรูนะครับคู่นี้ต่างประเทศมองว่าทีมชาติรัสเซียครับเปิดบ้านได้เปรียบบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มไม่ได้ครับ1ประตูเฮ1มุม2ประตูเฮเต็มๆแนวทางกระแสที่น่าไปวันนี้ผมชอบที่ทีมชาติรัสเซียในถิ่นมากกว่านะครับได้เปรียบทุกอย่างอยู่แล้วครับฟอร์มการเล่นต่างๆนะครับคุณภาพนักเตะระบบการเล่นรัสเซียตอนนี้ดูดีกว่าจริงการอุ่นเครื่องที่ผ่านมานะครับ5เกมหลังสุดสามารถชนะมาครบทุกเกมเลยผมมองว่าตอนนี้ฟอร์มกำลังดีมากเปรียบกับเปรูครับฟอร์มช่วงหลัง5เกมหลังสุดไม่ชนะใครครับมองว่าวันนี้นะครับด้วยคุณภาพนักเตะเกรดฟุตบอลฟอร์มการเล่นรัสเซียดูดีกว่าคิดว่าเปิดบ้านชนะได้อย่างน้อยจะเฉือน1ประตู ลุ้นเม็ด2กินเต็มฉะนั้นครับวันนี้เลือกเชียร์ง่ายๆเลยทีมชาติรัสเซียครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่3ครับปิดท้ายสำหรับออเดิร์ฟหน้าช่องในวันนี้ครับเรามาที่ศึกกระชับมิตร U22 ครับเป็นทางด้านของทีมชาติจีนครับจะเปิดบ้านตอนแรกก็มีเรื่องของทีมชาติเวียดนามครับคู่นี้ต่างประเทศมองว่าจีนนะครับต้องเปิดบ้านเอาชนะได้ถึง2ประตูถึงจะเฮกันแบบเต็มๆ1ประตูยกเย้าครับแนวทางกระแสที่น่าไปวันนี้ผมชอบที่ทีมเยือนอย่างทีมชาติเวียดนามมากกว่านะครับจีนไม่ค่อยมีอะไรครับสำหรับในด้านของฟุตบอลผมมองว่าเขาไม่เก่งพอเวียดนามครับแก่งทุกนะครับทุกระดับชั้นเลยทุกตั้งแต่22 21นะครับและทีมชาติชุดใหญ่ผมมองว่าเวียดนามดูดีกว่าระบบทีมดูดีนะครับและการเจอกันมาส่วนใหญ่เวียดนามมักทำได้ดีกว่าจีนผมคิดว่าวันนี้บุกไปยันเสมอได้ครับมุมเสมอออกกว้างมากนะครับมุมชนะของเวียดนามก็มีฉะนั้นครับวันนี้เรื่องเชียร์หน้าของทีมชาติเวียดนามจะบุกไปไม่แพ้จีนเป็นอย่างน้อยให้เลือกเชียร์พวกเขาครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับสรุปออเดิร์ฟหน้าช่อง3ทีวันนี้เอาไปแยกเน้นจัดหนักกันครับเลือกเชียร์หน้าของทีมชาติตูนิเซียนะครับทีมชาติรัสเซียแล้วปิดท้ายด้วยทีมชาติเวียดนามU22 ครับนะครับ3ทีมนี้แยกเน้นเห็นผลกำไรผมรับประกันครับและสุดท้ายฝากไว้ครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ที่ตัวผมบาสเทพบอลให้กับทุกคนครับผมดูเหตุผลฟุตบอลมาแล้วดูข้อมูลฟุตบอลต่างๆมาแล้วดูกระแสต่างๆมาให้หมดแล้วนะครับไม่ใช่ทำคลิปแบบว่าชี้ทีมนู้นทีมนี้มั่วซั่วตัวเหลงทำคลิปแบบนั้นผมไม่ทำอย่างแน่นอนผมให้ด้วยข้อมูลความน่าจะเป็นนะครับซึ่งผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ให้รับชมรับฟังเมื่อสักครู่นี้ฝากกันไว้และฝากกันไว้สุดท้ายเลยครับเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับมีดีมากกว่าหน้าช่องคือในครอบครัวเทพบอลมาเอาทีเด็ดแนวทางในทุกวันได้ก่อนใครอย่างแน่นอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยในการเข้าร่วมครอบครัวเทพบอลของเราปัดขวาครับใต้รูปโปรไฟล์มีคำอธิบายเล็กๆอยู่ทำตามนั้นคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันมารับแนวทางด้วยกันผลงานมีให้เห็นทุกวันจริงๆนะครับฝากกันไว้ด้วยครับค่ำคืนวันนี้ผมขอ FC ทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ